นับถอยหลังนะคะเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นนะคะเราจะเข้าสู่วันสุดท้ายของไตรมาสที่สองนะคะแล้วก็เราก็จะเข้าสู่ช่วงของครึ่งหลังของปี สองพันยี่สิบ นะคะไตรมาสที่สองในมิติของเศรษฐกิจนะคะหลังจากที่โลกเราเจอโควิด สิบเก้า มานับ เจ็ด เดือนแล้วนะคะเป็นไตรมาสที่นักวิเคราะห์เศรษฐกิจในแทบทุกสถาบันทั้งในไทยแล้วก็ในโลกฟันธงตรงกันนะคะว่าจะเป็นไตรมาสที่น่าจะมีข้อมูลทางเศรษฐกิจที่เลวร้ายที่สุดนะคะมองกันอย่างอเมริกาเนี่ยอาจจะเห็นการติดลบของ จี ดี พี ประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของไทยก็รุนแรงมากล่าสุดก็มีการปรับลดคาดการณ์ทั้งปีของแบงก์ชาติลงนะคะทั้ง จี ดี พี ของไทยเองทาง ไอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับลด จี ดี พี ของบ้านเราลงเช่นเดียวกันนะคะแล้วก็ลด จี ดี พี ของทั้งโลกลงด้วยความหวังของโลกตอนนี้นะคะทุกคนมองตรงกันนั่นก็คือวัคซีนนะคะตอนนี้เป็นเรียกว่าเป็นศึกในการที่จะค้นคว้าวัคซีนค่ะทุกประเทศต่างทำนะคะแต่ชัดเจนว่าสหรัฐประกาศเลยบอกว่าสิ้นปีนี้ต้องมีวัคซีนนะคะจีนก็แน่นอนค่ะว่าเขาก็คลุกคลีแล้วก็ศึกษาเรื่องของโควิด สิบเก้า มานะคะตั้งแต่ในช่วงปลายปีที่ผ่านมาก็มั่นใจเหมือนกันบอกว่าจะต้องผลิตวัคซีนออกมาให้ได้แล้วก็ถ้าผลิตได้นะคะจีนบอกใจป้ำแจกจ่ายทั่วโลกดังนั้นเดิมพันครั้งนี้นะคะไม่ใช่เพียงแค่เรื่องของการแก้ไขวิกฤตสาธารณสุขนะคะแต่ว่ามีผลกับเรื่องของการบทบาทของการเป็นผู้นำของโลกและการแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจโลกได้อย่างมีนัยยะสำคัญด้วยนะคะวันนี้มิติของวัคซีนกับเศรษฐกิจสำคัญกันมากแค่ไหนนะคะแล้วก็ตัวเศรษฐกิจของเราเนี่ยนะคะวัคซีนในแง่ของการเงินการคลังเราก็ต้องการเพิ่มเติมด้วยหรือเปล่าก่อนที่จะมีวัคซีนจริงออกมาเราวิเคราะห์กับทางผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรปิติศรีแสงนามผู้อำนวยการศูนย์เศรษฐกิจระหว่างประเทศคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยในช่วงของไวรัสเอาท์เบรกค่ะ อาจารย์ปิติสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะอาจารย์ปิติคะสถานการณ์ตอนนี้ยังไม่สู้ดีนะคะตัวเลขของผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า ยังพุ่งสูงขึ้นมาเรื่อยๆนะคะยังคงมีการพูดถึงเรื่องของวัคซีนว่าเป็นความหวังเดียวจริงๆนะคะถ้าจะแก้ไขปัญหาให้เบ็ดเสร็จเด็ดขาดได้มุมมองเรื่องของวัคซีนกับการเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหาเศรษฐกิจนี้นะคะอาจารย์มองยังไงคะ
ก็น่าจะต้องเป็นความหวังเดียวจริงๆครับ เพราะว่าตราบใดก็ตามที่ยังไม่มีวัคซีนนะครับ ตราบใดก็ตามที่ยังไม่มียารักษาโรคนะครับ มันก็ทำให้การเดินทางไปมาหาสู่กันนะครับ ความเชื่อมโยงกันในระดับโลกที่เราเรียกว่า
อืม
globalization แล้วก็ global value chain เนี่ยมันชะงักงันนะครับ แล้วก็ในเวลาที่ทุกประเทศเลย
ค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการผลิต ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการบริโภคเนี่ย มันล้วนแล้วแต่ผูกพันกับตัว global value chain ด้วยกันทั้งสิ้นเนี่ยเมื่อไหร่ก็ตามที่ เชนตรงนี้หรือว่าห่วงโซ่อุปทานตรงนี้มันขาดลงเนี่ยมันก็ทำให้ทุกประเทศได้รับผลกระทบ แล้วผลกระทบที่รุนแรงก็อยู่ในรูปของ ผลกระทบทางเศรษฐกิจนะครับแล้วก็ที่แน่นอนก็คือนาทีนี้เนี่ยการแพร่ระบาดยังไม่หยุดยั้งนะครับล่าสุดจำนวนผู้ติดเชื้อทั่วโลกก็ทะลุเกินสิบล้านคนไปเรียบร้อยแล้วด้วยครับ
อืม ค่ะ อาจารย์คะ คือตอนนี้ทางฝั่งของอเมริกาเนี่ยนะคะ ก็ ก็แน่นอนนะคะ ประเทศยักษ์ใหญ่เบอร์หนึ่งของโลกในแง่ของเศรษฐกิจ แต่ว่าคือเขาตอนนี้ก็เป็นที่หนึ่งของโลกเหมือนกันในแง่ของผู้ติดเชื้อ เขาค้นคว้าอย่างมากในการที่จะผลิตวัคซีน เราได้ยินข่าวบ่อยๆว่ามีหลากหลายบริษัท ส่วนทางฝั่งของจีนก็เป็นมหาอำนาจที่ตอนนี้ก็ค้นคว้าเหมือนกัน แล้วก็เร่งบอกว่าถ้าเจอวัคซีนแล้วก็ผลิตได้สำเร็จเนี่ยนะคะ แจกจ่ายเลยทั่วโลกเป็นสาธารณะ อาจารย์ประเมินไหมคะ คือถ้าจากความเชี่ยวชาญหรือการประเมิน อาจารย์มองว่าเรามีสิทธิ์ไหมคะที่เราจะได้ใช้วัคซีนกันในปีนี้
เอ่อผมผมคิดว่าต้องต้องเข้าใจก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยวัคซีนเนี่ยเอ่อสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือการทดลองในคนนะครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็กว่าจะเป็นการทดลองทางคลินิกหรือว่าในคนได้สำเร็จเนี่ยเอ่อขั้นต่ำๆคงต้องใช้ระยะเวลาประมาณหกเดือนถึงหนึ่งปีนะครับ
อืมค่ะ
ซึ่งนั่นหมายความว่าถ้าเร็วที่สุดหกเดือนได้เนี่ยก็น่าจะเสร็จได้สิ้นปีนี้นะครับตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการทดลองใน
ค่ะ
primate นะครับก็คือวานอนเริ่มกำลังจะเข้าสู่เฟสที่เป็นการทดลองในคนนะครับแต่อย่างที่บอกว่ามันเร็วที่สุดต้องใช้เวลาหกเดือนเพราะฉะนั้น
อืม
กว่าจะทดลองเสร็จก็ถึงปลายปีนี้หรือสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้านะครับกว่าจะผลิตออกมาเป็นยาเนี่ยก็คงจะต้องใช้ระยะเวลาอีกยาวนานพอสมควรแต่ว่าปัญหาที่เราน่าจะต้อง
ค่ะ อ๋อค่ะ
concern มากที่สุดก็คือแทนที่ทั้งโลกเนี่ยนะครับจะช่วยทุ่มเทสรรพกำลังกันในการที่จะคิดค้นวิจัยนะครับแล้วก็พัฒนาวัคซีนหรือว่ายารักษาโรคแต่กลับกลายเป็นมหาอำนาจนะครับต่างทำท่าทีเหมือนกับเป็นการประกาศนะครับสงครามในการที่จะ
ค่ะ อา ค่ะแข่งขันกัน
แย่งชิงกัน
ค่ะ
ผลิตแล้วก็เข้าถึงวัคซีนมากกว่าครับ
ค่ะ ค่ะ ดังนั้นคือนัยยะตรงนี้เนี่ย เอ่อ อันที่จริงคือสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ย มัน มันควรจะเป็นความร่วมมือร่วมใจถูกไหมคะ อาจารย์คะ ไม่ ไม่ใช่เพียงแค่การแข่งขันเพื่อชิงเดิมพันว่าจะได้เป็นเจ้าของวัคซีนหรือว่าเป็นผู้ที่ชนะในการผลิตวัคซีนก่อน
ใช่ครับตอนนี้แทนที่เราจะช่วยกันนะครับแล้วก็ทำให้วัคซีนเนี่ยกลายเป็น public goods นะครับกลายเป็นสินค้าสาธารณะของทั้งโลกเนี่ยมันกลับไม่ได้เป็นแบบนั้นนะครับช่วงก่อนหน้านี้มีความพยายามถึงขนาดที่ว่าจะมีการไปซื้อบริษัทเพื่อที่จะแย่งชิงความเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญากับวัคซีนที่จะเกิดขึ้นด้วยนะครับแล้วก็การพัฒนาวัคซีนเนี่ยก็แยกออกเป็นสองวิธีการอย่างชัดเจนนะครับอย่างในกรณีของจีนเนี่ยวิธีการพัฒนาวัคซีนก็จะเป็นวิธีการแบบเดิมนะครับก็คือการใช้เชื้อตายหรือว่าเชื้อที่อ่อนแรงแล้วเนี่ยมามาเอ่อมามาทำเป็นวัคซีนนะครับแล้วก็ฉีดเข้าไปในร่างกายของคนเพื่อให้คนเนี่ยสร้างภูมิต้านทานกับเชื้อโรคที่มันอ่อนแรงแล้วนะครับ
อืม อืมอืม ค่ะ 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 ค่ะ
ในขณะที่วิธีการของทางฝั่งสหรัฐอเมริกาแล้วก็ตะวันตกเนี่ยจะเป็นเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เรียกว่า เอ็ม อาร์ เอ็น เอ นะครับ เอ็ม อาร์ เอ็นเอ
ค่ะ
ก็คือการไป กระตุ้นให้ ดี เอ็น เอ ของมนุษย์เนี่ยสามารถที่จะปลดปล่อยปลดล็อกนะครับแล้วก็ ป้องกันตัวเองจากเชื้อโรคได้นะครับซึ่งวิธี เอ็ม อาร์ เอ็น เอ เนี่ยแน่นอนก็เป็นวิธีการใหม่นะครับแล้วก็ในในอดีตได้เคยใช้กับการทดลองในสัตว์นะครับยังไม่ได้ใช้กับในคนใช้ในการผลิตวัคซีนสัตว์นะครับก็ทั้งสองวิธีก็มี side effect ทั้งสองวิธีก็มีผลกระทบนะครับแล้วก็ทั้งสองวิธีเนี่ยก็ยังต้องใช้เวลาในการพัฒนาอีกยาวนานนะครับดังนั้นแทนที่ทุกประเทศทั่วโลกถ้าบริหารจัดการทรัพยากรจะได้ดีนะครับแล้วก็มีผู้นำที่มีความภาวะผู้นำสูงในระดับโลกเนี่ยนะครับเราควรจะได้เห็นการร่วมพัฒนา
อืม
วัคซีนด้วยกันทั้งคู่แล้วก็ทำให้โลกเราสามารถเข้าถึงวัคซีนเหล่านี้ได้แต่เรากลับไม่เห็นภาพนี้ครับเราเห็นภาพของจีนพยายามทำนะครับในขณะที่เราก็เห็นภาพของสหรัฐอเมริกาพยายามบล็อกครับ
ค่ะ อืม ค่ะ เอ่อ เราจะเห็นภาพที่อาจารย์ปิติพูดถึงได้ไหมคะ ที่ ที่จริงๆแล้วเราควรจะเห็นความร่วมมือภาพนั้นจะเกิดขึ้นได้ไหมคะ แล้วก็ถ้าจะเกิดขึ้นได้เนี่ย เอ่อ ใครควรที่จะเป็นคนประสานงาน จะเป็น ยู เอ็น จะเป็นองค์กรไหนที่ทำให้ ให้เขาร่วมมือกันได้แทนที่จะเป็นการแข่งขันน่ะ
ผมผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยในฝั่งของจีนนะครับภาพค่อนข้างชัดเจนนะครับว่าจีนประกาศตัวต่อหน้าการประชุม World Health Assembly ครั้งที่สามเลยนะครับว่า
ค่ะ
ถ้าวัคซีนของฝั่งจีนผลิตสำเร็จเมื่อไหร่นะครับจีนก็จะให้วัคซีนตัวนี้เป็น global public good นะครับเพราะฉะนั้นก็เท่ากับเป็นการยืนยันแล้วแหละว่าจีนคงจะให้ความช่วยเหลือแล้วก็ให้ความอนุเคราะห์กับหลากหลายประเทศให้คนจากทั่วโลกสามารถเข้าถึงวัคซีนได้ในขณะที่อินเดียเองซึ่งก็เป็นผู้ผลิตยายักษ์ใหญ่ของโลกนะครับแล้วก็เชี่ยวชาญมากเลยในเรื่องของ
อืม ค่ะ
compulsory licensing นะครับหรือว่าการใช้สิทธิเหนือสิทธิบัตรยาก็ในอดีตที่ผ่านมา อินเดียเองก็ผลิตยาจำนวนมากป้อนตลาดโลกอินเดียเองก็มีความอนุเคราะห์ให้กับเอเชียใต้นะครับว่า
อืม ค่ะ
ถ้าสามารถที่จะผลิตยาหรือว่ามีความร่วมมือกันในการต่อต้านโรคโควิด สิบเก้า เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นแล้วแหละว่ายักษ์ใหญ่อย่างเช่นจีนกับอินเดียเนี่ยพร้อมละที่จะทำให้วัคซีนกลายเป็น public good นะครับก็จะเหลือแต่เฉพาะยักษ์ใหญ่ของฝั่งตะวันตกซึ่งก็มีเรียกว่า
ค่ะ ค่ะ
conflict of interest นะครับระหว่างบริษัทยายักษ์ใหญ่ซึ่งจะเป็นเจ้าของทรัพย์สินทางปัญญากับบทบาทการเป็นมหาอำนาจของโลกในการที่จะต้องเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับประเทศครับ
อืม อืม ค่ะ อาจารย์คะ คือ เอ่อ ตัววัคซีนเนี่ย นอกจากว่าจะเป็นสิ่งที่เข้ามาแก้ไขปัญหาโควิด สิบเก้า แล้วเนี่ยนะคะ คือถ้าในทางมอง เอ่อ มิติเรื่องของ เอ่อ การเมืองผลประโยชน์ระหว่างประเทศด้วย มัน มันจะเป็นตัวที่ ที่ยืนยันความเป็นมหาอำนาจหรือเปล่าคะ หรือว่าคือเหมือนกับมีใครได้วัคซีนในมือเนี่ย คือคนนั้นก็คือฮีโร่เลย รอบนี้ที่เป็นคนที่ save โลกเลย มันทำให้ เอ่อ ความเป็นพื้นฐานมหาอำนาจของประเทศเขาแข็งแกร่งมากขึ้น
ผมคิดว่าความสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีวัคซีนครับผมคิดว่า ความสำคัญอยู่ที่ใครมีวัคซีนก่อนและมีโมเดลในการแจกจ่ายวัคซีนในรูปแบบ
อืม
ตรงนั้นน่าจะเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าครับเพราะถ้าเกิดว่ามีวัคซีนแต่ว่าคุณยังไปใช้วิธีการค้าขายแล้วก็แสวงหาผลประโยชน์แสวงหากำไรเป็นหลักเนี่ยแบบนี้ก็คงจะไม่น่ารักแล้วก็ที่
ค่ะ อ๋อ ค่ะ ค่ะ
ยิ่งทำให้บทบาทความสามารถในการเป็นมหาอำนาจของตัวเองลดลงด้วยซ้ำครับ
อืม อืมน่าสนใจมากดังนั้นคือคือเรื่องของการเข้าถึงวัคซีนเนี่ยก็เป็นที่พูดถึงกันนะคะว่าถึงมียาแต่ว่ามีมูลค่าสูงราคาแพงบางประเทศเข้าถึงไม่ได้เนี่ยอันนี้ก็จริงๆแทบจะไม่มีประโยชน์
ก็ไม่มีประโยชน์ครับใช่ครับ
ค่ะค่ะค่ะเอ่อทีนี้เนี่ยเอ่อกว่าวัคซีนจะมาค่ะอาจารย์ภาพของเศรษฐกิจเราเราเราจะรับมือเราจะเอ่อสุขภาพของเศรษฐกิจโลกเศรษฐกิจเอเชียเศรษฐกิจไทยเราจะต้านอยู่ไหวไหมคะกว่าวัคซีนจีนจะออกมาเนี่ยค่ะ
ครับ ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ยสิ่งที่มันยากที่สุดก็คือ ก็คือเอ่อตัว อย่างกรณีของเศรษฐกิจไทยเอากรณีของเศรษฐกิจไทยเป็นหลักก่อนแล้วกันนะครับเศรษฐกิจไทยเราเนี่ย
ค่ะ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี มาจากการท่องเที่ยวและก็อุตสาหกรรม
ค่ะ
นะครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือ หนึ่งห้านะครับใน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี้เนี่ยส่วนใหญ่มาจากนักท่องเที่ยวต่างชาตินะครับเพราะว่านักท่องเที่ยวต่างชาติจำนวนล้านคนเนี่ยมีกำลังซื้อสูงนะครับแล้วก็เป็นใช้จ่ายนะครับแล้วก็ค่อนข้างที่จะใช้จ่ายเจ็ดวันต่อสัปดาห์ด้วยถ้าเป็นนักท่องเที่ยวไทยการเที่ยววัน เพราะฉะนั้นใน
ค่ะ
สี่สิบ ล้านคนเนี่ยตั้งแต่ต้นปีที่ผ่านมาจนถึงครึ่งปีแรกเนี่ยจำนวนมันเข้าใกล้อยู่นะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นนั่นแปลว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ จี ดี พี ของปีนี้เนี่ย ถ้าหกเดือนก็คือแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ถูกไหมครับมันหายไปแล้วแน่ๆเพราะฉะนั้นถ้า สิบเปอร์เซ็นต์ มันหายไปแล้วแน่ๆยังไม่รวมภาคการผลิตที่ต้องหยุดชะงัก
ค่ะ
ว่า นาทีนี้สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือมันมันทำให้เราเราไม่สามารถที่จะ กระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า
อืม
เอาอะไรที่มาชดเชยตรงนี้ได้นะครับเพราะจะไปให้คนในประเทศเราเองท่องเที่ยวเนี่ยมันก็ไม่สามารถที่จะทำได้ทันนะครับดังนั้นตรงนี้ผมคิดว่าผมคิดว่าเรื่องที่สำคัญที่สุดก็คือเอ่อเราคงต้องใช้เครื่องมืออย่างอื่นในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจที่ไม่ได้หวังที่การท่องเที่ยวแบบนั้นนะครับแต่ว่าภาคการผลิตของเราเองที่เชื่อมโยงกับห่วงโซ่อุปทานซึ่งตอนนี้มันก็ค่อยเริ่มฟื้นเนี่ยคำถามก็คือเราสามารถที่จะทำตามกฎกติกาทำตามมาตรฐานของโลกแล้วก็ใช้สิทธิประโยชน์ในการที่จะเข้าตลาดจำนวนมากขึ้นก็ค่อยฟื้นตัวพร้อมกันนี้ได้หรือเปล่า
ได้ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แรงขับเคลื่อนสำคัญอีกสองแรงก็คือเรื่องของ รายจ่ายภาครัฐนะครับแล้วก็
ค่ะ
การ การบริโภคภายในประเทศตรงนี้น่าจะเป็นสิ่งที่สำคัญนะครับในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจได้เพราะฉะนั้นรายจ่ายภาครัฐเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่ารายจ่ายภาครัฐที่มีการตั้ง stimulus package มาสามระลอกระลอกที่สามใหญ่ที่เก้าล้านล้านเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
คำถามที่เป็น question mark ตัวโตๆก็คือสี่แสนล้านเนี่ย มันถูกใช้อย่างมีประสิทธิภาพจริงหรือมันถูกตั้งโปรแกรมขึ้นมามันถูกตั้งโครงการขึ้นมาเพียงเพื่อชดเชยงบประมาณที่หลายๆฝ่ายอาจจะเคยขาดได้ไปหรือว่าเอาไปใช้หวังผลทางการเมืองสิ่งนี้จะเป็นเรื่องที่ทำให้เราไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจได้ครับ
อืมค่ะดังนั้นคือสำคัญอาจจะอยู่ที่เรื่องของประสิทธิภาพในการใช้งบประมาณของเราถูกไหมคะไม่ใช่อยู่ที่เพียงแค่วงเงินเท่านั้นเองค่ะ ได้ค่ะอาจารย์คะวันนี้ครบถ้วนนะคะขอบพระคุณอาจารย์มากนะคะที่ร่วมพูดคุยกับ Squawk Box ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะมุมมองของทางอาจารย์ปิติศรีแสงนามนะคะจากคณะเศรษฐศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะคะเราคุยกันประเด็นที่จำเพาะเจาะจงเรื่องของวัคซีนนะคะตอนนี้เป็นศึกชิงความเป็นเจ้าแห่งวัคซีนนะคะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าสิ่งที่สำคัญมากกว่านั้นนะคะมันควรจะเป็นออกมาในแนวทางของความร่วมมือกันมากกว่าที่จะเป็นการแข่งขันนะคะเพราะว่านอกเหนือจากเรื่องของการผลิตให้ได้ประสิทธิภาพออกมาแล้วเนี่ยนะคะการทดลองใช้เวลาอย่างต่ำๆเนี่ยก็ครึ่งปีดังนั้นสิ้นปีนี้เนี่ยนะคะเราก็อาจจะได้เห็นเพียงแค่ส่วนที่ทดลองกับในมนุษย์เท่านั้นเองกว่าจะผลิตออกมาเป็นยากว่าจะแจกจ่ายปีหน้านะคะดังนั้นเราจะรอวัคซีนอย่างต่ำๆก็คือครึ่งปีกว่าเราจะได้ใช้ก็ปีหน้านะคะใครจะทำเสร็จก่อนอันนี้ไม่แน่ใจนะคะแต่ว่าคือแต่ละประเทศเนี่ยก็มีการแย่งชิงแข่งขันกันเต็มที่โซนของฝั่งของเอเชียเนี่ยมีจีนเป็นผู้นำแล้วก็อินเดียนะคะจีนประกาศแล้วบอกว่ารูปแบบของการผลิตของจีนนะคะถ้าผลิตวัคซีนออกมานั้นจะมีการแจกจ่ายให้เป็นสินค้าสาธารณะเลยนะคะอันนี้ก็อยู่ในแนวทางที่น่าจะทำให้การแจกจ่ายวัคซีนเนี่ยไม่มีต้นทุนที่สูงมากนักกับหลายๆประเทศรวมไปถึงอินเดียด้วยนะคะส่วนฝั่งของอเมริกาชัดเจนค่ะว่าอันนั้นเขาค่อนข้างที่จะมีประเด็นเรื่องของธุรกิจการค้าเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะก็มีความเสี่ยงคือถ้าสหรัฐผลิตได้ก็จริงแต่ถ้าบริหารจัดการได้ไม่ดีมีต้นทุนสูงเนี่ยนะคะวัคซีนก็อาจจะไม่ได้ช่วยโลกนี้มากนักนะคะเพราะว่าเรามีข้อจำกัดในการเข้าถึงส่วนเศรษฐกิจของไทยนะคะต้องกัดฟันอดทนอยู่ให้ไหวจนถึงปีหน้าโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องของภาคการท่องเที่ยวที่หายไปนะคะอาจารย์ก็บอกว่าสิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่การเติมวัคซีนหรือเติมเงินเพิ่มแล้วนะคะอยู่ที่เรื่องของเงินที่เราออกมาใช้จ่ายนะคะ หนึ่งจุดเก้า ล้านล้านตัด เก้าแสนล้านออกไปเอาเฉพาะ หนึ่ง ล้านล้านใช้ให้ได้เกิดประโยชน์การลงทุนภาครัฐถ้าหมุนเวียนได้นะคะเราก็พอที่จะมียาประทังชีวิตก่อนที่เราจะเจอวัคซีนจริงในปีหน้าสำหรับโควิด สิบเก้า นะคะ